สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับเลขนาคราช สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลมัดรวมฮานอยของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดู ใดๆก่อนนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น และเป็นการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพรให้ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน โชคดี ครับผมที่เห็นอยู่นี่เป็น แนวทางเมื่อวานของวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เราก็มาเช็คนะครับ สายออกกำลังกายกันก่อนเลยนะครับ เมื่อวานผมวางสายออกกำลังกายไว้ นะครับผม หก เจ็ด แปด หก ก็เข้าไปที่ สามหก กา หกหก วี นะครับผม แล้วก็ หกสาม สานะครับผม หก ก็มา หนึ่ง สอง สาม สี่ รอบนะครับ หก มา สี่ รอบ ส่วนเจ็ดนั้นนะครับผม ส่วนเจ็ดนั้นก็มาที่ เจ็ดเก้า กา นะครับ เจ็ดมา หนึ่ง ครั้งนะครับ แปด ครับ แปด มาที่ เก้าแปด พิ ศูนย์แปด พิ นะครับ นะครับ แปด ก็มา อ่า แล้วก็ แปดสี่ สานะครับ มา สาม รอบนะครับ มา สาม รอบ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปดนะครับ สายออกกำลังกายสายช่วยเหลือก็นะครับผมก็ยังนะครับ นะครับผม เดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับผม แล้วก็ นะครับผม เป็นสายที่นะครับผม ป้องกันความเสี่ยง เป็นได้เป็นอย่างดีในทุกๆวันนะครับผม เอฟ ซี พี่น้อง นะครับ ส่วนคู่เจาะนั้นนะครับ คู่เจาะนั้นผมวางไว้ทั้งหมด สิบห้า คู่เจาะ ใน สิบห้า คู่เจาะนั้นนะครับผม นะครับ ตรงนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยที่ผมกำลังจะ นี่ครับผมลากให้ดูเนี่ย ทั้งหมดนี้นะครับเป็นนอยรวมใช้ได้ ตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้ายันยันดึกนะครับเป็นแนวทางนะครับ ใน สิบห้า คู่เจาะนี้นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องก็นำไปเปรียบเทียบ กับอาจารย์อื่นสำนักอื่น เพื่อทำสถิตินะครับผม แต่ส่วนตัวผมนั้นนะผมผมคัดให้ที่ ห้าแปด ห้าเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ห้าเจ็ด แปดเก้า คัดให้หกคู่นะครับผม ลงมาตรงนี้ครับหกคู่ นะครับ ทำไมผมต้องคัดครับ ในหกคู่นี้ผมถือว่านะครับผม นะครับ สำหรับสายประหยัดนะครับผมสายประหยัดนะครับ ผมก็นะครับในความแตกต่างนะครับข้างบนนี้จะมีทั้งหมดนะครับสายออกกำลังกายหกอ่าสามตัวนะครับ สามตัวก็หกเจ็ดแปด ผมนะครับผมสูตรชนนะครับชอบมากไปที่แปดนะครับ แปดก็เข้าไปที่นะครับผมเข้าไปที่ เก้าแปดพิแล้วก็ศูนย์แปดพินะครับ แล้วก็แปดสี่สานะครับแปดมาสามรอบนะครับ นี่ครับผม นี่คือสายนะครับผมช่วยเหลือนะครับผมประหยัดนะครับประหยัด ประหยัดของ เอฟ ซี พี่น้อง ส่วนคู่เจาะนะครับหกคู่เจาะที่ผมนะครับชอบมากดึงลงมาเป็นสายประหยัดนั้นเข้าตัวใดบ้างครับ เข้าไปที่แปดเก้าพิ เข้าไปที่เจ็ดแปดกิจนะครับเข้าสองคู่เจาะนะครับกับสามตัวลูดสามตัวออกกำลังกายนะครับผมสามครั้งนะครับผม นะครับส่วนชุดเต็มนั้นนะครับผม สองเก้าปกนะครับผมเจ็ด เก้ากิจและก็แปดเก้าพินะครับผมก็ดีใจ เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับแนวทางก็ยังคงเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งชุดเต็มแล้วก็สายประหยัดนะครับผมนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับผม สายประหยัดนั้นนะครับผมก็นะครับ ความเสี่ยงก็สูงอยู่นะครับผมแต่ก็สถิติก็ค่อนข้างเดินดีนะครับยังไง เอฟ ซี พี่น้องมาเห็นคลิปหรือว่าอย่างไรก็เก็บสถิติไว้ด้วยนะครับผม ห้ามเชื่อในสิ่งที่เห็นเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่า ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าตัวใดจะมาจึงเรียกว่าแนวทางนะครับผมเพราะนั้นการทำสถิตินั้นถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมอยากให้ เอฟ ซี พี่น้องเข้าใจในส่วนนี้นะครับ นะครับ เอาละครับเมื่อเราพูดคุยกันและเห็นแนวทางและก็สรุปของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมแล้วนะครับผม เราก็มาดูนะครับผมแนวทางของวันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือวันนี้นะครับผมเป็นอย่างไรนะครับผมเป็นอย่างไร ก็ตรงนี้ครับ ผมเขียนไปแล้วนะครับผมเป็นการไม่ให้เสียเวลามากนะครับผม นะครับ เลขนาคราชวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมวางแนวทางสายออกกำลังกายสายช่วยเหลือไว้นะครับผม หกเจ็ดแปด ครับผมได้ ได้เลขตัวเดิมเหมือนเมื่อวานเลยนะครับสูตรนะครับ นั่นแนวโน้มความเป็นไปได้นะครับ ตัวเลขตัวเดิมอาจจะนะครับอาจจะทำงานนะครับอาจจะทำงาน นะครับ เพราะส่วนมากแล้วนะครับผม มัดรวมฮานอยส่วนมากก็จะออกซ้ำๆเดิมๆนะครับผม แต่ไอตัวซ้ำๆเดิมๆที่เราพูดกันนี่นะครับ เราจะทำยังไงให้มันไปใช้งานและให้มันได้นะครับ ก็คือเกิดจากการทำสถิติจากสูตรนั่นเองนะครับผมจากการเก็บสถิตินั่นเองเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพราะนั้นสถิติจากสูตรที่ผมทำมาก็คือสูตรนี้ครับผม สูตรนี้ผมจะพูดแทบทุกวันนะครับเป็นเป็นสูตรที่ เดินระยะยาวนะครับผมเดินระยะยาวมากนะครับ ผมก็นะครับผมได้แจ้ง เอฟ ซี เก่าอยู่ในกลุ่มในเอ่อในช่องไปแล้วครับว่าขออนุญาตพูดทุกวันเพราะบางครั้ง ก็มี เอฟ ซี เพิ่งจะมาเห็นคลิปเพราะเราเป็นช่องเล็กๆนะครับจำเป็นต้องอธิบายให้ฟังว่า นะครับ สูตร สิบห้า ตัวนี้นะครับผมเป็นสูตรเดินระยะยาวเป็นปีนะครับผม ในหนึ่งปีนั้นนะครับผมสถิติที่เคยทำได้หลุดแค่เพียงสี่ครั้ง ซึ่งไม่รวมในวันนะครับในวันตรุษจีนก็คือวันที่เขางดออกทำการนะครับ ในสี่ครั้งผมทำลงมานะครับแสดงใน YouTube เป็นแนวทางให้สามปี นะครับก็เฉลี่ยแล้วหลุดไปแค่สิบสองครั้งในสามปีก็ถือว่าเป็นนะครับสูตรที่ดีมากนะครับที่ เอฟ ซี พี่น้องได้เห็น นะครับ ทีนี้เมื่อนำไปใช้งานสิบห้าคู่เจาะนี้ ผมก็ทำสายประหยัดขึ้นมาตรงนี้ครับนะครับตรงนี้คือสายประหยัด จะเห็นว่าผมขีดเส้นใต้ไว้ทั้งหมดหกคู่ก็มีแปดเก้า แปดหนึ่ง หนึ่งห้า เก้าห้า สามห้าและแปดห้า หกคู่เจาะลงมาตรงนี้ครับ ส่วนสายออกกำลังกายนั้นหก เจ็ด แปดชอบมากก็ดึงมาเหลือแค่ตรงนี้ครับนี่คือสายประหยัด นะครับ ตรงนี้คือนะครับผมเต็มนะครับเต็มสูตร สายประหยัดอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเต็มสูตรนั้นก็จะมีนะครับผมนะครับประสิทธิภาพมากกว่าสายประหยัดนะครับ แต่สายประหยัดนั้นก็จะมีความเสี่ยงสูงนิดนึง แต่ก็เรียกว่าประหยัดครับผมนะครับเพราะนั้นก็ให้ เอฟ ซี พี่น้องพิจารณาเอานะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ การทำสถิติทำข้อมูลของผมนะครับผมก็นำมาเสนอเป็นแนวทาง เอฟ ซี พี่น้องเท่านั้นนะครับผมเพื่อเป็นนะครับแนวทางนะครับผม เอาละครับผมสำหรับคลิป ฮานอยวันนี้ผมก็ขอนะครับผมขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี พี่น้องครับผมพร้อมทั้งอวยพรให้ เอฟ ซี พี่น้อง โชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ